เจ้ายักคิ้วให้พี่เจ้ายิ้มในทีเหมือนเจ้าจะมีรักอารมณ์ อยู่เรียมให้เงามิใช่เจ้าชื่นชม อกเรียมก็ตรมตรมเพราะคมตาเจ้า เรียมพวักพะวงเรียมคิดทนงเราเรียมก็คงหลงตายเปล่าดังพรานล่อเนื้อเงื้อแล้วเล็งเพ่งเอา ยั่วใจให้เมาเมาแล้วยิงนั่นแหละ นาวสอนเล็งเพ่งเอาทุกสิ่งหากเจ้ามายิงก็ยิงสิแม่ ยิงอกเรียมสักแผล เงื้อแล้วแม่อย่าแปรอย่าเปลี่ยนใจ เรียมเจ็บช้ำอุราเจ้าเงื้อเจ้างาแล้วเจ้าก็ลาถอยทันใด เจ็บปวดนักหนาเงื้อแล้วราเลิกไป เจ็บยิ่งสิ่งใดใหญ่มียิ่งพี่เอ๋ย ครับแล้วนี่คือเพลงสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ตอนนี้แบตมันเตือนแล้วนะฮะว่าแบตใกล้หมดนะครับ มาพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ 5 ทุ่มถึงตี 1ครับ นี่คือรายการกาลครั้งหนึ่งยามดึกนะครับโดยผมเจ้าคุณอู๋ JKO Channel ครับ ครับอย่าลืมนะครับรายการของเรามีทุกวันเกือบทุกวันนะฮะวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับหยุดวันอาทิตย์เพียงวันเดียวนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับของขวัญของรางวัลต่างๆ เจ้าอยากคิ้วให้พี่เจ้ายิ้มในทีเหมือนเจ้าจะมีรักอารมณ์อยู่เรียมให้เงามิใช่เจ้าชื่นชม อกเรียมก็ตรมตรมเพราะคมตาเจ้า เรียมพวักพะวงเรียมคิดทนงเราเรียมก็คงหลงตายเปล่าดังพรานล่อเนื้อเงื้อแล้วเล็งเพ่งเอา ยั่วใจให้เมาเมาแล้วยิงนั่นแหละ นาวสอนเล็งเพ่งเอาทุกสิ่งหากเจ้ามายิงก็ยิงสิแม่ ยิงอกเรียมสักแผล เงื้อแล้วแม่อย่าแปรอย่าเปลี่ยนใจ เรียมเจ็บช้ำอุราเจ้าเงื้อเจ้างาแล้วเจ้าก็ลาถอยทันใด ก็เจ็บหนักหนาแล้วก็ลาเลิกไป เจ็บยิ่งสิ่งใดใหญ่มียิ่งพี่เอ๋ย ครับ ขอบคุณนะฮะนี่คือเพลงสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวเราเลิกเร็วตรงเวลานะฮะวันนี้ไม่ใช่เลิกเร็วเลิกตรงเวลานะครับเลยมานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ